ทาลิปสติกนะ ดูนะ เราจะแบบใช้วิธีการบิดหน้า สี่สิบห้า องศานิดนึง อย่างนี้ถือตลับ แล้วก็เอามุมลิปสติกเข้าไปที่ขอบปาก
อืม
เอียงหน้ากลับมา เห็นไหม มันจะต้องมีจริตนะ เวลาทาลิปมันต้องมีจริต มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆทาลิปมา
อ่า
เนี่ย แล้วเราอยากจะทาปากบน
แต่ก็ดูสวยจริง
เราจะต้องเชิดหน้าขึ้นนิดนึง แล้วก็เผยอปาก
อืม
เสร็จปุ๊บ อย่างเงี้ย เข้าใจไหม คือเวลาทาลิปมันต้องสวยอ่ะ คือไม่ใช่แบบ หลายๆคนทาปืดๆอ่ะ เอาจริงๆ อันนี้ลองไปใช้ดูวิธีนี้เวลาทาลิปกับแฟน สักพักหนึ่งแฟนจะหันมาถาม เป็นไรอ่ะ